ก่อนหน้านี้เกิดเป็นประเด็นดราม่ากันเลยทีเดียวกับคลิปนางเอกสาวแต้วณฐพรไปร่วม featuring ในเพลงก้มต่ำกับหนุ่มป๊อกภัสกรแล้วไปเต้นเพลงนี้ฉลอง 3 ล้านวิวที่กลางสี่แยกไฟแดงแม้จะดักดราม่าไว้แล้วว่าปลอไม่ดราม่านะไฟแดงอยู่จ้าแต่ก็ยังโดนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อยู่ดี เพลงก้มต่ำยังดังต่อเนื่องฮิตติดหูทุกเพศทุกวัยกันทั่วบ้านทั่วเมืองจนทำให้ยอดวิวพุ่งกระฉูดถึง 18 ล้านวิวแล้วล่าสุดป๊อกก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบยกครอบครัวญาติตระกูลจิราธิวัฒน์เต้นฉลองก้มต่ำ 18 ล้านวิวกันที่บ้านและที่พีคไปกว่านั้นคุณพ่อสุทธิเกียรติและคุณแม่ปุ๊กอภัสราก็เอากับเขาด้วย